อ่าถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ตัดไหม
ตัด
ตัดสักนิดตัดมา
ตัด
อ่ะ
อืม
อืม
จะเป็นเกียร์ที่ปั๊มเปิดที่สุดเว้ยเพราะว่า
เปลี่ยน
เป็นสาม
สามเปลี่ยนสอง โอเค
เชิญครับ
เกือบไม่รอดแล้วเกือบ
เข้าเทิร์นจั่วครับอือหือ
เกือบเกือบไม่รอดแล้วไง จริงนะ
หมื่น
ก็เลย
ไม่ใช่ เช็คโนทิผ่านเทิร์น
อืม
อืม
นี่ไงล่ะ แมงมุนแม่งสับไม่ดีตีเลย
เข้ามาครับ
อืมอ่ะเราเริ่มก่อนเลย
เออ
เอื้อสแตนเข้าเทิร์นจั่ว
โอ้มันเป็นเซตนี่เลย
พลาดครับ
ไปเลย
ปล่อย
อือแฟน
สิบสี่
ฮิวพลังแวน
อันนะ
เข้าเลย
จัว
เช็คดอจั่ว
ไลท์ครับ
ผ่านเทิร์นโหเกสองจั่วได้เป็น
ตีแวนการ์ด
รับเลย
ไม่มีอะไร
พี่ใส่ใบเดียวใช่ไหมพี่
ฮะไปไหน
สิ่งเนี้ย
ใบ ใบเดียวหรือสองใบว่าจำไม่ได้
ปล่อย
อือเคียวแหวน ขี้โม้ไง
เกอร์ออกเป็นคีย์พลังแวน จั่ว ไลท์ครับ คอ หนึ่งหนึ่งแวนครับ
เหมือนครับ
อืม
หมื่นหกแวนการ์ด
รับเลย
เฟิร์สเช็คเซคันเช็คไม่มีอะไร
อ้าวผ่าแหวนจบ
จบเทิร์น
หยุดตกทิกสักทีได้ไหม ตกตอนนี้มันไม่ได้ช่วยเว้ยไปเลย
ตีเลย
เข้ามาครับ
อืม
เช็คโนทิเกอร์ เทิร์นจั่ว
คิดก่อนนะแบบว่า
ไว้เป็นซูแบทไปเลยซูแบท
แบบว่า แบบว่ามือแบบ
สิบหก
อืม
ก็เลย
First ไม่มี Second No Tick ผ่านเทิร์น
อะไร
เฮ้ย
สิ่งนี้ก็ได้
เองจะเกินไปแล้ว
เทคฐานครับเตะตัวเริ่ม
อืม
เสิร์ชเกตหนึ่งมา นี่อ่ะเพื่อความรวดเร็ว
เป็นสอง
สิ่งนี้เห็นโดดมา
โอเค
สุดยอดท่าฟาร์มเป็นท่าแบบเบสิกมากเลยสำหรับเกียร์ ตัดเลย
ตี
เข้ามา
มีอะไรวะ
จะบอกแล้วทิ้งซ้ายกับเกรดสามไม่ขึ้น
เออ ฮิวไปละ จังหวะนี้โอเคฮิวไปอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้ฮิวอีกแล้ว
คิดคิดไม่ออกไหมเปิดห้า
โนทิกเกอร์ครับ เข้าเทิร์นจั่ว ถ้าฝั่งนู้นไม่บุกเราก็ชิงบุกก่อนเลยแล้วกันสไตร์
เชียนี่ อืม
วินนิ่งชั้นเวกเตอร์ เอกฐานบาสจั่ว
แป๊บหนึ่งเอออยู่
สักดอคอหนึ่งใบ
เชี่ย ใบเดียวก็ได้ครับใบเดียวครับใบใต้กอง
ใบเดียว
ใบเดียวครับ
ชี้แวนการ์ด
โอเคปล่อยเอาแวนปล่อย
สามใบ นี่ไงว่าละเผาข้างไม่หิวไม่หิวไม่ได้
ฮิว โอเค ไม่มีอะไร
ยัดจั่วคือตะเกียไดก็นะไปแล้วจริงๆนะ
เท่าไหร่
ไม่มีบายเอ่อเป็นเท่าไหร่วะ สิบเก้า
สี่สิบเก้าหมื่น
จั่วจบละ
โอเคครับจั่ว
โอ้โคตรแย่เลยวะ
ขอ
เทคเมื่อเริ่มต้นไลฟ์เฟสโซบาร์
อือหือ
สกิลแท็บห้าตัวได้รับรีสิต
จั่วหนึ่ง คอมือไฟเตอร์ทุกคนคอมืออย่างละใบ
แล้วก็ชีไฮคนนั้นไหมหรือว่ามันคนละเทคอ่า
ยังไม่ชี้ไฮ ต้องสไตล์ก่อน
ชีไฮ
บัตเทิลครับ สิบสามแวน
สักครู่นะครับ
สกิลเมื่อตี
อ๋อเอออย่าอย่าไอ้นี่เยอะอย่าเลื่อนเยอะเพราะว่าเออกรอบนี้มันคม
อืม อ่าใช่พี่บาดนิ้ว
วันนี้
ไม่มันบาดสลีปด้วย
สกิลอ่า
มันบาดมันบาดข้างหลังด้วยพี่แบบเออคมจัดเลย
เกสองลุก
พี่พี่มันจะระวัง
สกิล
โอเค
วินนิ่งแชมป์
พี่พยายามจะเลื่อนเบา
สไตล์เจเนเรชั่น
ห้าพันห้าพัน อะไรไม่ไม่ใช่แล้วสกิลคนนี้ด้วยบวกสี่พัน
ๆอืม นี่
สิบสามครับ
สิบสามโหตีมาแค่นี้ โอ้ตีมาแค่นี้แปดหมื่น
โอเค
ครับ
ชีไฮตีไม่ได้ไม่เข้า
อือฮึ บวกสองพันเฉยๆใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม
เทค ฟูไรโซบาร์ ชุบเจ็ด
มันลงช่องว่างอะเนาะ
ใช่ครับ
จบเทิร์นตาย
อือฮึ
โอเค ได้เลย
ชูบอเดอร์
อยากจะตายอยู่แล้วทำไงดีนะ
ข้อ
ได้เลย
เทคตัวนี้เลสเรียกาดเราใบหนึ่ง อ่าพี่เลือกเรียกาดบวกสามพันตัวเลยผม
เจ็ดสี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก
บวกหมื่นให้นี่
ก่อนนะ อืมคนนี้มันยืนหกพันใช่ไหมยืนเก้าพันถ้านี่ชัยบวกสี่พันใช่ป่ะ
ใช่ที่ให้บวกสี่พัน
ยืนหกพัน
เอ้ยบวกสามพัน
สามพันนะ
ครับ
ตอนนี้ยืนหกเป็นเก้าสิบเอ็ดไม่ชี้ให้เจ็ด
คีเจ็ดใช่ป่ะพี่บวกสามพันโอเค
ใช่ใช่ชี้เจ็ด
เตีย
ตีครับตีสิบหก
แวน เอ้ยเทคมกุลงายชีไฮบวกอีกสามพันตีแวนการ์ด
สิบหก
สองหมื่นนะเนาะ
ขอหมื่น
ทำไมไม่ไม่เรียกเรื่องนี้วะไม่ได้ให้ห้าพันแต่ว่า
ตีแวนการ์ดสกิลตี
ห้าพันก็ให้ยากให้หมื่นอะดีละ
ชี้ลูกหนึ่งตัว
มึน
สกิล
ตายครับ
แตกไป
สกิลแชมป์โซบา
โอเค อันนี้บวก เมื่อกี้เห็นตีหนึ่ง
สอง
ว้าว ตีสองบวกสี่พัน
เรบูส
อือฮึ
อ่าแล้วก็ห้าพันห้าพัน
สองหมื่นหนึ่งแวนการ์ด
นี่เท่าไหร่
อ่าตอนนี้ยี่สิบเอ็ดตอนนี้คนนี้ยี่สิบเอ็ดบวกบูเป็นยี่สิบแปด
อืมโอเค
สองหนึ่ง
นี่แชมป์ตีไม่กัด รีไทายได้ป่ะรีไทาย
ครับผมเอาเอาค่านี้ตีได้
จิกะ
ที่บวกหกพันตัวนี้ดีโอเค
โอทิเกอร์
แยกกัน
สกิลเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้นี่บูเสร็จโซบาเข้าโซ
โอ้แย่ว่ะเอ่ อ
ลุกบวกสองพัน
คิดก่อนนะครับอืม
อืม
นี่ก็ได้
สองหมื่นหกแวนการ์ด
แวน
เมื่อกี้คนนี้เก้า
อื ม
สิบสี่โซบาสิบหกยี่สิบเอ็ด
เอาไปเลย พี จี
ยี่สิบเอ็ด
เปิดเช็ค second check เลือกเช็คฮิวได้พลังข้างนี้
อันนี้ยี่สิบแปดใช่ไหม
อือฮึ
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดปล่อย
ไอ้นี่บวกหนึ่งสองสามสี่บวกแปดพัน
แปดจีการ์ด
พัน
เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกทิกหนึ่งเม็ดเป็น
สองหมื่นห้า
โอเคหมื่นห้า
ชาร์จสอง
อีเวน
ใช่ครับ
ก็คงไม่ตีข้างแหละนะ
โอเคเอ็นเฟสสกิลเคาน์เตอร์ชาร์จโซชาร์จทำสองอย่างได้จั่วจบเทิร์นครับ
เฮ้ยโจ
ไป
จบเทิร์นครับ
มีดาร์กในโซสองใบหรือมากกว่า
เอ่อเทคไปฟรี
สไตล์ฟรี
สเตฟรีแม่อะไรเกตบวกสอง
แล้วก็เทคนี่เข้าโซ
สไตล์เกม
ขอไม่หงายแดม
ได้เลย โอเค ไป
ไตฟรี
บอสอง
ใช่ ไปอะไรก็ได้เนาะใช่ปะล่ะ
ใช่แต่อะไรก็ได้
ชาร์จสอง
สิ่งนี้ไงสบัดสิ่งนี้
เลือก
เตะฟูไรขอเกสามน้องงูมา
เออเลือกหนึ่งใบเข้ามือได้ ขึ้นมือ
น่าจะมาขึ้นมือ
เลือกดาร์กเนตหนึ่งใบเข้ามือแล้วก็เลือกไม่เกินหนึ่งใบ
ตัดไหมไงเดม
ตัด
ยัดโซก็ได้แต่ว่ามันยากแล้วกัน
สม ไง
คอนมาเปิดเจ็ด
ไอเจไปสามนี่ทำอะไรได้นะ
มี
เลขสาม
เจนสี่ละ
โอเค
เฉพาะเรียกาใช่ไหมถ้าเรีย
ห้าม
วันนี้ยืนสิบสี่ยัด
กาตีเกณฑ์หนึ่งเกณฑ์หนึ่งห้ามการ
สิบเจ็ด
มันเป็นคอนอะทั้งเทิร์นมันไม่ได้
เชีย
สาม
ว่าคู่แข่งอ๋อใช่ขอให้มีสิบสามโซนมากกว่า
สี่ห้า หกเจ็ด
ไป
โอบา
เทคน้องวัวอือ
ค้นหาดาร์กเนตเข้าสู่
เบรฟ เอ่อบวกไปเท่าไหร่วะ
ดาร์กเนต
บวกไปแปดพันเนาะ
อ่าฮะ
ตรงนี้
อืม ขอหมื่นแวนครับ
สวย มีโซ่อยู่หกใบ
หมื่น
สกิลบารอมพระบาทหนึ่ง
โอเค
ไหนตัวเอง
หงายตัวเอง ชาร์จตาม G Zone ที่หงายอยู่ ต่อ G Zone สองใบ จะชาร์จสองสี่หกแต่อันนี้
แปด
หงายสองแล้วก็
อืม
มีสี่
ชาร์จสัก สี่ใบ
นี่ตีเลย
หนึ่ง สอง
เท่าไหร่
ตอนนี้มีสิบใบ
เอ่อสิบเก้าเป็นยี่สิบหกยี่สิบหก
สี่
ตอนนี้สิบใบขาดอีก
ยี่สิบแปด
ปล่อย
สามใบจะเหลือสามก็จะทำ
ได้ไหม
แล้วก็ผ่านสกิล เริ่มรีไทาย
ไม่ยัดทีเอางี้ป่ะ
เรียกาคู่แข่งหนึ่งใบ ใบนี้
อือ
อยู่นี้บวกพลังตามนั้นก็คือบวกไปเก้าพัน
เจนการ์ด ไม่ทิ้งมือบวกหมื่นห้า
ไม่ทิ้งอืม
แล้วก็บวกไดหนึ่ง
สามหมื่นสี่หมื่นหนึ่ง
เป็นจะตีสี่ใบ
สามได้ป่ะ
สามใด
พอดีสองหกสามได้นะ
ตอนนี้สิบใบแล้ว ก็
โอเค
น้องแมว
บอร์ด จัด
เชี่ยโคตรแย่เลย
น้องแมวจะเล็กสัก
สามใบ เว้นเลย
ชาร์จ
พีจี
หงายแดมจัว
มันลบมันเหลือสองไดใช่ป่ะ
ใช่
น้องแมว
โอ้ย
ครับ
แย่ละ เอ่อ แบทเทิล มือเหลือกี่ใบครับ
สาม
สามใบอ่ะ ข้างของมือ จบละ
ชาร์จ หงายแดมจัว
ไปสุดเว้ย แล้วก็แล้วก็หยุด
น้องแมวกลับ
จั่ว
ที่ตัวแตกไปเลยเว้ย
เอกกับ
บัตรมาเยอะแยะ
โซบา
อืม
ผมจั่ว
มันกะจะชาร์จสิบสามเลยนี่หว่า
คอมาอย่างละหนึ่ง
ถึงแล้ว
ก็เอาไปดิ
ชาร์จหงายแดม
อืม
เหลือใบเดียว
จัว
เหลือใบเดียว
ไงไม่โดนลิเน่ไง แค่เราไม่มีมือให้กะเว้ย
โนดินเน่
สไตล์
สามร้อย ไอ คิว พี พี่
เดี๋ยวดิใช้ไปนี้ยังวะเนี่ย ใช้ไปยังวะ
สาม
เฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์ใส่ไปนี้มากันลีเน่เลยนะ
พี่ สามร้อย ไอ คิว พี่ เราก็แค่
อืม
เราแค่ไม่มีมือให้เขา ไม่มีมือเขาลากไว้ เขาก็จะลากมือไม่ได้เว้ย
ชาร์จ
หมื่นเจ็ดสองคีย์
หงายแดมจัว
กาดครับ แล้วก็ปล่อยปล่อยนี่
โอเค
ของจริง
เทคมี
มือนี้คาราบาลหนึ่ง
ก็แค่ไม่กาดไว้แค่นี้ก็จะไม่โดนลิเนะ
อ่ะใช้ไปแล้วนะ
บวก
ลากแล้วไง
บวกห้าพันตัวนี้บวกห้าพัน
สามหมื่นหนึ่ง
รับเลย
เช็คนี่
จั่ว เฟิร์สเช็คเซคันด์เช็คดอพลังข้าง สแตนพลังข้าง
โอเค
ฮิวพาวเวน
สองหนึ่งตี
ตอนนี้สิบสามแล้วนะ
หนึ่งห้ามกาด
ตีแวน
ตอนนี้มากกว่าสิบสามแล้วเนาะ
ฮิวพาวเวน
ห้ามกาด
สองเอ็ดเนาะ
เชนี่
ไฟนอลฮิว
จบไหม
ปล่อยครับฮิวทิกเกอร์ฮิวไม่ได้พลังแหวน
อันนี้ไม่ได้ใช้เทค
ได้เลย เห็นไหมสามร้อยคิว
สองหก สี่ได้หนึ่งห้ามกาด
อืม
สี่ร้อยคิวต่างหากล่ะ
จบเทิร์น
ไปฝี
น้อยกว่าอันนี้เท่ากันใช้ไม่ได้
เฮ้เฮ้
อืม
ห้ามใช้หนึ่ง
ขอเกณฑ์หนึ่งหน่อยหน่อยสิ
ใช่แล้ว
ติกะ
อืม
อืมมันรู้กัน ตัด
เท่าไหร่นะสี่หนึ่ง
คิดก่อนนะ
ยี่หกเอ้ยไม่ใช่
มันบังคับ
ยี่หกบวกเก้าพันจากที่ดูดไปด้วยสามสี่
ลง ในแถวเดียวกันเนาะอืม
สามสี่เนาะ ตาไททันตอนนี้ยี่สิบหก เพราะว่า มันเท่ากัน
แย่
สามหก สี่หนึ่ง
มันเมื่อจบเทิร์นนะเนาะใช่ไหมเทคของสิ่ง
ใช่
สี่หก
นี้ ฉะนั้นเราจะเอาสิ่งนี้ตีไปก่อนไง
โดนทิกแล้วใช่ไหม
ครับ
สามหกสาม
อ่าไม่ใช่
สาม
ได้
ไม่ใช่
ให้มันบวก สองพัน
อันนี้ให้แต่ว่าบวกบวกห้าพัน
ด้วยมันต้องบูทเลียไหมเอ่ยไม่จำเป็นจ้ะไม่จำเป็น
เท่าไหร่มัน
สี่ได้
เอ่อแวนตีสองหกถ้าคนนี้บูทเอ่อเก้าบูทสิบเอ็ดบูทสิบสาม
แซนพลังข้าง
เป็นสามเก้า
คีพลังข้าง ตัวนี้บวกห้าพันอยู่แล้วได้ไปอีก
โอเค
สองลูก ยี่สิบสี่สองคีแวน
มี
โอเคสามได้
แค่สองทีนะ
เขี้ยวข้าง
ปล่อยครับเคี้ยวแบบ second check เคี้ยวแบบ
จบเธอ
ไอ้นี่ไปบาย เอ่อ
เข้าเทิร์นจั่ว
สองสองครับ
สองสองขอหมื่นห้า
ใช่สองคริ เทคครับ เอ่อตัวเองบายบาย
เมื่อจบเทิร์น
อ่า
ตัวเองกับตัวที่บูทด้วยไหมเอ่ยไม่จะเป็นบายใบนี้แล้วก็เอา
เมื่อเรียกการ์ดหนึ่งใบหรือต่ำหรือสูงกว่า เข้าสู่ soul คู่แข่งเลือก retire การ์ดของตัวเองหนึ่งใบและถ้าใน soul มีแปดใบหรือมากกว่า
เอ่อ นับแป๊บ
ไงเดียว
สอง
ผมเลือกมา
ใช่
สี่ห้าบวกไปหมื่นสองหนึ่ง สองหนึ่งเป็นสองเจ็ด สามหนึ่งสามสามครับ
ปล่อย
เสร็จบายบาย
เมื่อกี้ผมจั่วแล้ว
จบเทิร์นฟึบ คว่ำ แซด ที บี สี่ใบเนาะ
สไตล์ครับ
ครับ
เขียนเองไม่ครบคู่อีก
เฟเวอริตแชมป์
คว่ำไหม ไปมา
เทคฐานบ้านหนึ่ง
โทษโทษหลอนหลอนหลอน
จั่ว ซูเปียคอหนึ่งใบขึ้นเลย
เทคฐาน กดได้อยู่ใช่ไหมเพราะมันสไตล์มาใหม่ เตะ
โกชาจิเทคชีแวนการ์ด
ร้องไห้แล้ว
นินจา
อืมตัดไหม
ตัด
อืมวัวยืนสิบ ยืนสิบสอง
คอ
สิบสาม คว่ำยืนสิบสาม เอ้ยเชี่ยไม่ใช่ใบนี้นี่หว่า โทษไม่คว่ำ คว่ำไปมันก็ไม่หลุดไม่หลุดเท้า
ซิกวิจิกา มานี้
สิบเอ็ดแวนสิบสอง
คอตชา
สิบหกแวงครับ ไป น้อง
สกิลหลังแหวนแท็บเอ้ยสกิลหลังมิดแท็บ ห้าตัวได้รับรีซี
วันติ
ปล่อย
อือ โอเคบอดฮิวรอด
ไม่รอด
โอเค เกือบละเกือบละ
บัตเตอร์เฟด
เกือบละจริงๆนะ
นิดเดียว โอ้
นี่ไงลินเนะจะไม่ลากมือเว้ยถ้าเราไม่มีมือให้ลาก
อืม
เฮ้ยเล่นกับเล่นกับเล่นกับนุบะนี่โคตรกดดันเลยแบบ แม่งแบบเสียวไงแบบว่า เพราะว่าจังหวะตะกี้คือที่ที่ปล่อยอ่ะเพราะแม่งไม่มีมือกาดจริงๆต้องต้องลุ้นฮิวจริงๆสองฮิวไง
ใช่ สองฮิว
ใช่
รอด
คือคือถ้าไม่ฮิวก็คือแพ้เลยเว้ยนั่นนั่นคือแบบวัดฮิว